สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีพี่สู้ผู้สู้คนครับผม เมื่อนี้ชิมาตามแนวทางของ ปู่07ตามแนวทางลาวพัฒนาปู่07วันจันทร์ที่5 มิถุนายน 2566เมื่อวันศุกร์ที่2ของปู่07นั่น ให้บนลงล่างเลขบนออก556เลขล่างออก15ให้บนลงล่าง5115เนาะพี่น้องเนาะ ของปูให้51เลขออก15ล่าง เลขวิ่งลูดบนบ่เขา ล่างวิ่งลูด5มาทั้งบน ทั้งล่าง ส่วนจับคู่กับเขาตัวเน้นก็คือ เลขออกเลขบนออก56ให้ล่างขึ้นบน ให้ล่างขึ้นบนปู่07เขาตัวเน้น แต่ก็ให้ล่างขึ้นบน ส่วนบน เขา5115ให้บนลงล่าง ให้ล่างขึ้นบน ของปู07กลับกันเนาะพี่น้องเนาะให้ล่างขึ้นบนให้บนลงล่าง กลับกัน ที่นี่เขาก็มาตามกันต่อ วันจันทร์ ก็คือมื้อแรงนะพี่น้อง วันจันทร์ที่5 มิถุนายน 2566มื้อแรงพี่น้องลาวพัฒนา ของปู07เนาะ ให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบน วันที่5ลาวพัฒนา ปู่ ลาวพัฒนาปู่07บนวิ่ง 0 บนวิ่งรูดศูนย์ จับคู่บน 07 17 27 08 18 28 09 19 29 บนวิ่งรูดศูนย์เน้นก็เน้นติดศูนย์ 07 08 09 ทีนี้มาเบื้องล่างกัน ล่าง ล่างวิ่งรูด ล่างวิ่งรูดสี่ ล่างวิ่งรูดสี่จับคู่ล่าง 02 12 22 03 13 23 04 14 24 ล่างวิ่งรูด4เน้นก็เน้นติด4 04 14 24ตัวกันตัวร่องก็จัดได้ได้อพี่น้องได้อขั้นตรงเลขในใจ ก็จัดได้พิจารณาเบิ่ง พี่น้องแอดขีดทวนได้อพี่น้องเด้อ วันจันทร์ที่5 มิถุนายน 2566มื้อแลงพี่น้อง 2 ทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนาปู่07บนวิ่งรูด0จับคู่บน07 17 27 08 18 1 18 28 09 19 29ผู้เน้นให้ติด0 07 08 09ตัวกันตัวร่องธรรมักกระจัดได้ได้อพี่น้อง คืองวดที่แล้วหันกะ งวดที่แล้วของปูก็ คือหา1 1หากับเขาตัวกันตัวร่อง แต่ให้บนลงล่าง ส่วนล่างให้วิ่ง4วิ่งลูด4จับคู่กับ0 2 1 2แล้วก็2 2 0 3 1 3 2 3 0 4 1 4 2 4ส่วนตัวเน้นกับเน้นติด4ก็คือ0 4 1 4 2 4พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อแนวทาง ปู่07ชอบก็จัดขัดก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทาง มาแรง2 ทุ่มครึ่งขอให้โชคๆมันๆรวยๆแห้งสุขผู้สุขคน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม